ตั้งโยกตั้งโยกนี่ เฮ้ย
อืม
เรียบร้อย
แม่นเอาลงแน่นๆเพิ่น
มันลงหรือซ้ำนั่น
นี่
มันลงหรือซ้ำนั่น
ดึงขึ้นมาดีๆมัน
เอา กล้องมาเบิ้งครับที่นี่ <laughs> ว้ายมันแมนหรอบ่นี่เอา ว้ายมันแมนเหรอเด้อบัดนี้23 เมตรนี่
หมุนได้บ่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวก็หมุน ทางเดียวคือ
เอานี่ไปใส่เหนียว
เอามาที่นี่
เอาคือช่วงดึงขึ้นง่ายแต่ เอาโอมไปพาดพุ่น พาดบันได เอ๊บเอ๊บนั่น
ดึงเชือกอย่างเดียวครับทอบ่ทอบ่ต้องเลย ดึงเชือกอย่างเดียว
คือสิเบาแท้ เดี๋ยวไปเอาปลายทอมัน
<laughs>
เดี๋ยวไปปลายทอมัน
คือเบาถูกปะ คือเบาเทียนเมียนบ่ทอตั้ง20 เมตร เดี๋ยว ลากไปเลยครับต่อไปเลยต่อไปเลยดึงไปเลย โว้ยของของมัน <laughs> วู้ เป๊ะ เป็นไดเป็นได วิธีการ <laughs> เสียบเป๊ะพอดีเลย
มันคืออยู่ดีแต่ว่า
ผู้ใดสิให้ถอนบ่อบาดาลมาเด้อหวานที่นี่ผู้ใดสิให้ถอนทอ
โอ้
<laughs>
โอ้ง่ายแต่ว่า
เนี่ย
เอาเนี่ยคาไว้
เป็นไดล่ะหวานที่นี่เป็นได
มันเป็นขอต่อบ่โอ้มันหมื่นเลยตัวนี้
เอ้ยจะมันแม่นคัก
โอ้คืออยู่ดีแต่ว่า
ห้อยดึงขึ้นก็ล็อกกักหลดแล้ว
หมุนออกบ่นี่ หมุนออกกันบ่
มันออกได้ตัวนี้เนี่ยซ้ำนี่
โอ้ โอ้
นี่แนวล็อกมัน
ยายมันหลุดอีกเด้อ
ว่าตั้งแต่ว่าห่อนี่เบิ่งพอ 20 เมตร
ยายมันหลุด เอาเข้าไปนำกันล่ะ
นี่ยังเบาเด้อวะ
มันคือว่าคือเบาแต่ ง่ายเนาะ อืม โอ้ย
เอาบ่แล้วบ่เกี่ยวแล้วดึงไปเลย เรียบร้อยครับ ตั้งขี้ดินแท้แรก ท่อ 20 เมตร ขึ้นเรียบร้อย อยู่มาแล้วเป็นว่าสิเป็น 10 ปี
หมุนออกบ่ โอ้ ยังดีๆ อยู่เนาะ หัวกะโหลกมันนะ
โอ้โห ขี้ดิน ดินแดง มีดินอยู่ แต่เป็นดินแดง แต่บ่หลาย เพีย ท่อดำ พูน ฮอดพูน 20 เมตร ขึ้นมาเมื่อกี้